Toyota Majesty นะครับติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับเป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด50 มิลนะครับลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถ เหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟ7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเบรกไปรีไปพามาติดหมดนะครับมีตาเกียวด้านล่างกันเบาเมาคอนะครับมีสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหมุน ครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Toyota Majesty ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ